นี่คือพระเอกในเวลางาน และนี่ก็คือพระเอกนอกเวลางาน ส่วนนี้ก็คือนางเอกในเวลางาน และนี่ก็คือนางเอกนอกเวลางานเช่นกัน เฮ้ยมึงมั่วกับกูปะเนี่ย ไม่ได้มั่วไอ้ควายเพราะว่าไอ้ของเราในเวลางานเขาก็เป็นหนุ่มหล่อในออฟฟิศที่สาวๆเนี่ยติดกันแจเพราะเขานับทำงานโคตรดี รวมทั้งวาจาและคารมของเขาเนี่ยเรียกได้ว่านุ่มนวลฉลาดพูด แต่นอกเวลางานนี่ยังกับคนละคนเพราะเขามีงานอดิเรกคือชอบแต่งตัวคอสเพลย์แนวโลลิต้าและแต่งออกมาได้อย่างน่ารักเลยทีเดียวเชียวเฮ้ยหอมจริงๆ ถึงแม้ในเวลางานอมตะโซทาโร่หรือว่าพระเอกของเรานั้นจะทำงานได้อย่างคล่องแคล่ว แต่ก็ยังมีข้อผิดพลาดอยู่บ้างที่ทำให้ฮันคุอากิระเพื่อนร่วมงานสาวของเขาที่มักจะคอยมาดุและเข้มงวดกับเขาอยู่เสมอ จนเพื่อนร่วมงานคนอื่นเนี่ยต่างก็มองว่าทำไมเธอนั้นถึงเย็นชากับอมตะจังเลย ซึ่งตัวฮันคุนั้นก็ไม่ค่อยถูกใจอมตะสักเท่าไหร่เพราะว่าเขาเนี่ยทำอะไรก็ดูดีไปซะหมด เพราะเธอก็มองว่าคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีอย่างมันเนี่ยก็ได้รับคำชมมากกว่าคนที่ทำงานดีอย่างเธออีกอะถึงแม้ในเวลางานเธอจะดูเข้มงวดและเรียบร้อย แต่พอนอกเวลางานเธอก็มักจะแต่งตัวสไตล์สาวพัง ที่ออกมาโคตรเท่เร้าใจจริงๆตรงกันข้ามกับลุคในที่ทำงานของเธอ จนมันก็มีวันที่พวกเขาทั้งสองคนได้ออกไปเที่ยวข้างนอก ซึ่งบังเอิญได้เจอกันและตอนนั้นฮันคูที่อยู่ในลุคของสาวพัง ได้เผลอทำชุดของอมตะที่อยู่ในลุคโลลิต้าขาดน้ำไปเกี่ยวและแม่งปริเลยทีนี้ฮันคูที่รู้สึกผิดก็เลยอยากจะชดใช้ค่าเสียหายให้ เลยขอแลก contact หรือช่องทางติดต่อเอาไว้ไว้คราวหน้าเนี่ยขอชดใช้ละกัน ถึงแม้ว่าตัวอมตะนั้นจะไม่คิดอะไรมาก แต่ทั้งคู่ก็ได้แลก contact กันเอาไว้ โดยที่ทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่รู้ตัวจริงของกันและกัน เพราะมันใช้ชื่อปลอม และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ของทั้งสองคน ที่ในเวลางานต่างคนก็ต่างทำงานกันอย่างเต็มที่ แต่ว่านอกเวลางานพวกเขากลับเริ่มสนิทกันมากขึ้น โดยที่ไม่ได้จะรู้กับมังงะเรื่องปิดโหมดออฟฟิศเปิดสวิตช์หัวใจ